ทุกวันนี้คนไทยเป็นหนี้ตั้งแต่อายุยังน้อย เป็นหนี้มากขึ้น เป็นหนี้นานขึ้น แม้เกษียณแล้วก็ยังไม่หมดหนี้ ขาดการออม เงินเดือนหลังหักจ่ายหนี้แล้ว เหลือไม่พอดำรงชีพอย่างมีศักดิ์ศรี กำลังซื้ออ่อนทำให้เศรษฐกิจไม่ดี เป็นปัญหาของประเทศควรรีบแก้ไข ระบบเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยการเป็นหนี้ไม่มีทางยั่งยืนสุ่มเสี่ยงต่อเสถียรภาพในระยะยาว สถานการณ์หนี้ครูหนี้ข้าราชการในปัจจุบันหลังจากหักหน้าซองเงินเดือน เป็นค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยครึ่งหนึ่งเหลือเงินไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางรายนะคะเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วอย่างเงี้ยเขาจะอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีได้อย่างไร ข้าราชการมีหนี้เกิน สองถึงสามร้อย เท่า ของเงินเดือน ข้าราชการเป็นทาสดอกเบี้ย
เงินจะกินไม่มี
มองไปทางไหนหาทางออกไม่ได้เลย
อยากคิดฆ่าตัวตาย
สาเหตุของปัญหาหนี้ครูและข้าราชการ ข้อแรกเนี่ยก็คือการแข่งขันกันของเจ้าหนี้ที่อยากจะปล่อยสินเชื่อเพราะว่าสามารถหักเงินเดือนหน้าซองได้ ทำให้ครูเนี่ยเริ่มเป็นหนี้ตั้งแต่วันแรก ข้อที่สองระบบไม่มีการควบคุมว่าครูและข้าราชการเนี่ยจะสามารถได้รับสินเชื่อเท่าไหร่แค่ไหน ถ้าเงินเดือน ห้าหมื่น แล้วจะต้องมีเงินเดือนเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ควรจะกู้ได้ไม่เกิน สี่ถึงห้า ล้านบาท แต่ความเป็นจริงวันนี้มันมากกว่านั้นแล้ว ข้อที่สาม เงินเดือนที่ลูกหนี้หามาได้ถูกตัดจ่ายไปเป็นค่าดอกเบี้ย ค่าดอกเบี้ยปรับผิดนัดที่ไม่เป็นธรรม แล้วยังต้องจ่ายค่าธรรมเนียมประกันที่ไม่จำเป็นด้วย แม้ลูกหนี้จะพยายามจ่ายมาเป็น สิบ ปีนะคะ หนี้ก็ไม่ลด แล้วก็ไม่หมดหนี้ เท่าที่เราพบครูที่มีหนี้อายุมากที่สุด หนึ่งร้อยสาม ปี
เริ่มตั้งแต่ไปเรียนพ่อแม่ก็ไม่มีตังค์ก็เลยเอาที่นา ไปจำนองพอเรียนจบมาแล้วก็ ต้องมีภาระส่งน้องให้ไปเรียนด้วยเจียดเงินเดือนส่วนหนึ่งก็มาไถ่ถอนที่นาคืน
เป็นหนี้ตั้งแต่ทำงาน เพราะว่าต้องทดลองงาน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันไม่มีเงินเดือน ก็ยืมนอกระบบ ถ้ากับว่าผมติดลบตั้งแต่วันแรกที่ทำงาน
ที่โรงพยาบาลหนองฉาง โรงพยาบาลเนี่ยสองร้อยหกสิบห้ารายเนี่ยปรากฏว่าเป็นหนี้นอกระบบเจ้าหนี้รายหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ของเราส่วนหนึ่งเนี่ยไม่มีสมาธิในการทำงานเพราะว่า จะมีเจ้าหนี้ทั้งในระบบทั้งนอกระบบมาตามทวงหนี้อยู่ตลอดเวลา
บางคนหนีงานหนีออกจากงานไปเฉยๆไม่มีการบอกกล่าวและล่ำลา
บางครั้งเจอลักษณะของการทวงหนี้ที่ใช้ความรุนแรง เคยเกิดขึ้นในในโรงพยาบาลมันก็ไปเกี่ยวข้องกับประสิทธิภาพของการทำงานของเรามีที่รุนแรงมากก็คือ มีการฆ่าตัวตาย ถ้ายังปล่อยอยู่สภาพที่คุณมาทวงหนี้กันอยู่อย่างเงี้ยยังไงเขาก็ไม่มีจ่ายฮะ
เรียกมาคุยก่อนว่า หนี้ที่เหลืออยู่ จะ ลดกันแบบไหนชำระกันแบบไหน ปรากฏว่าพอเราไปคุยเรื่องของหนี้นอกระบบจบมันมีปัญหาอีกเรื่องในระบบ
สถาบันการเงินที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนปล่อยสินเชื่อเนี่ยในฐานะที่คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญทางการเงินทำไมถึงปล่อยง่ายทำไมให้มากมากเสียจนลูกหนี้ไม่มีปัญญาจ่ายอ่ะ
เฉลี่ยคนละสี่ห้าล้านฮะนั่นแสดงว่าสถาบันการเงินปล่อยกู้โดยที่ไม่ได้วิเคราะห์ ไม่เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานของสถาบันการเงิน
เงินทั้งหมดของเขาก็คือดอกเบี้ยในแต่ละเดือนเหลือ ห้าหกร้อยบาทกลับบ้าน เป็นหนี้ยาว สิบปียี่สิบปีเป็นดอกเบี้ยหมดเลยเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายถาวรไม่มีทางได้เกิดข้าราชการเกษียณและแบกถุงหนี้กลับบ้านน่าห่วงนะ
ตอนนี้เป็นหนี้สหกรณ์อยู่สองยอดที่ต้องส่งเขาส่งเดือนละ สามหมื่นตอนนี้เหลือส่งเดือนละหมื่นแปด พอผมผมไปร้องศาลปกครองมาขอสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ เงินผมก็จะเหลือหมื่นสาม ผมไม่ต้องไปส่งข้างนอกอีกหมื่นเจ็ดกับออมสินอีกสี่พันเนี่ยนะครับ ติดลบครับ ไปหาใครเขาก็กลัวแต่จะยืมเนี่ย ก็เลยแต่บอกลูกว่า ให้กินแบบประหยัดเอา
เรื่องดอกเบี้ยปรับผิดนัด ตอนนี้แบงก์ชาติก็แก้ไขแล้วแต่มันมีผล สามตุลาหกสามแต่ปัญหาของข้างหลังของเราเนี่ยก็คือคนที่เป็นมาก่อนหน้านี้และยังอยู่ในกระบวนการยุติธรรม เมื่อเราผิดนัดจากดอกเบี้ยปกติหรือสัญญาปกติที่เราจ่ายอยู่จากเจ็ดกลายเป็นสิบสี่เลย เขาคิดจากต้นคงค้างทั้งหมดอะดอกเบี้ยทวีคูณทำให้ตัดต้นไม่ได้จึงหายไปหมดกับ ดอกเบี้ยปรับผิดนัดพอเราเก็บตัวอย่างมาคลี่ดูล้านสามแต่ตัดต้นไปแค่สองแสนสาม นี่แหละค่ะทำให้หนี้ของอาจารย์ชวนเนี่ยดอกเบี้ยมันจะซ้อนเข้าไป จ่ายไปเท่าไหร่ก็กลายเป็นดอกหมด
บางเดือนน่ะไม่ได้กู้สหกรณ์ก็ไปเอาหนี้นอกระบบมาจ่ายออมสินเพื่อย้ายเขาทวงเสียดอก บอกอาจารย์นะคะว่าเสียสองสองเด้งเลย
เรากู้มาล้านสอง แต่เราผ่อนทั้งต้นทั้งดอกไปแล้วล้านกว่าบาทณวันนี้ ยอดหนี้เงินต้นตอนนี้เจ็ดแสนห้า ดอกอีกห้าแสนกว่าคือผ่อนมาสิบห้าสิบหกปีก็ยังอยู่ล้านสอง
เป็นประเด็นและปัญหามากที่สุดเนี่ยก็คือคนค้ำประกัน ที่จะต้องมารับผิดอย่างลูกหนี้ร่วม รับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ การค้ำประกันความเสี่ยงของของสถาบันการเงินหรือเจ้าหนี้เนาะอย่างคนค้ำห้าคนเนี่ยรับผิดชอบทั้งห้าคนน่ะทำไมไม่หารกันนะถ้าเวลาถูกฟ้องล้มก็ล้มทั้งห้าคนทำไมไม่กำหนดไปเลยว่าความรับผิดของผู้ค้ำประกันเนี่ยมีเท่าไหร่ อย่างเช่นห้าคนคนละ สิบเปอร์เซ็นต์
ผมไปค้ำประกันเพื่อนสหกรณ์เพื่อนเขากู้ไปล้านหนึ่งใช้คนค้ำสองคนเพื่อนมีปัญหาก็ออกจากราชการ ผมในฐานะคนค้ำกับเพื่อนก็ต้องรับผิดชอบเขาก็หักเงินเดือนนะครับก็เท่ากับว่าเหมือนเราไปเป็นคนกู้ซะเองมันมันก็ช็อกไปเหมือนกัน
โดนหนี้ค้ำประกันคนอื่นต้องมาใช้หนี้ให้เขา อันนี้ทุกข์ใจสุดเงินเดือนติดลบเดือนละสี่พันต้นแทบไม่ลดเลยส่วนใหญ่จะเป็นดอกเกือบจะทั้งหมดแหละก็เลยไปลองขับรถบรรทุกดูเหนือสุดใต้สุดอะแต่ก็อดนอนเยอะไม่ค่อยปลอดภัยเพราะว่าผู้หญิงตัวคนเดียวไปเลื่อนตกถนนมันน่ากลัวมากถึงแม้เราเราจะเป็นหนี้เราก็ไม่ได้เป็นหนี้จากการเล่นการพนันไม่ได้กินเหล้าไม่ได้เที่ยวเตะแต่เราเอามาดูแลครอบครัวของเรา
ค่าธรรมเนียมต่างๆเริ่มตั้งแต่บาทแรกที่เราเซ็นสัญญาเงินกู้ค่าธรรมเนียมขอสินเชื่อค่าประเมินหลักทรัพย์ต้องจ่ายค่าจดจำนองค่าติดตามทวงถามถ้าขึ้นศาลอีกก็จ่ายค่าธรรมเนียมศาลด้วยค่าทนายความด้วยที่เราถูกฟ้องค่าธรรมเนียมขายทอดตลาดค่าถอนการยึดจนถึงล้มละลายเราก็ยังต้องจ่ายทั้งหมดทุกครั้งที่กู้เนี่ยเราจะต้องซื้อประกันชีวิตด้วยนะ ขนาดหักเงินเดือนหน้าซองแล้วนะยังต้องค้ำประกันอีกยังคนค้ำอีก ในอดีตที่ผ่านมาเราแก้แต่ลูกหนี้ แต่เราไม่มองถึงระบบ เพราะนั้นวันนี้อยากจะเสนอทั้ง สองทางเนาะทั้งลูกหนี้แล้วก็ทั้งเจ้าหนี้ ที่จะได้มาแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างด้วยกัน เพื่อให้มันเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย หนึ่ง ยุบยอดหนี้ให้ลดลงด้วยรายได้ในอนาคตของครูเอง ข้อเสนอที่สอง ขอให้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เหลือไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สาม ปรับลดยกเลิกค่าธรรมเนียมและการค้ำประกันที่ไม่จำเป็นและไม่เป็นธรรม ข้อสี่ ปฏิรูประบบการตัดเงินเดือนของข้าราชการ ส่วนที่หนึ่ง ให้มีเงินเดือนหลังหักจ่ายหนี้แล้วไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าพัน บาท ส่วนที่สอง มีการควบคุม ยอดหนี้รวมที่จะกู้ได้ไม่ให้เกินศักยภาพของเงินเดือน ข้อห้า กรณีที่มีการฟ้องร้องดำเนินคดีอยู่ ให้มีการชะลอการดำเนินคดี มีการไกล่เกลี่ยดอกเบี้ยปรับผิดนัด และ ผู้ค้ำประกัน น่าจะเป็นนวัตกรรมและเป็นข่าวดี ของประเทศเราในการที่จะมาช่วยกันเลิกทาสดอกเบี้ยให้กับข้าราชการและคนไทยทุกคนค่ะ